หลังจากที่ไปเปียกกันจากไอบักเก็ตเอาคูนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่โหมดคุเข้าครัวรายการที่เราจะมาทำอาหารให้คุณดู อาหารแบบล็อกๆ แล้วก็ผู้เข้าไอเนี่ยผู้โดนโหวตนะครับ สัปดาห์นี้ผู้ที่โหวตได้มีอยู่ 2 อันดับ ก็มีอยู่ 2 คน ผมพูดผิดก็คือเลโซแลนกับสกอร์ปิโอซึ่ง 2 คนนี้ต้องมาดวลกันด้วยการเป่ายิงฉุบใครชนะเอาตำแหน่งคุเข้าครัวสัปดาห์นี้ไป เชิญครับ
ชิง
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผม สกูปิโอครับ
ผมเรสแลนครับผมผู้กำกับที่เพิ่งดูกล้องไปเมื่อกี้นะครับผม
ครับ เราทำอะไรก่อนครับ
โอเค
ปล่อยยิงฉุบเลยครับ
ยังยีเย้าปากกระเป้ายิงทุบ ทุบ
เฮ้ยได้เอ้ยได้ได้
อ้าว
เฮ้ย
อ้าว
แล้ววันนี้
อ้าว คุณสกอร์ปิโอนะครับ
ครับ
คุณได้สัปดาห์นี้ไปนะครับ
ครับผม
คราวนี้คุณก็ต้องมาจับฉลากเลือกพวกผมที่เหลืออีก 3 คน
ผู้ช่วยเชฟ
ใช่ คุณจับเลยครับ
นี่ คือฉลากของรายการ
นี่ครับ นี่ครับ
เขย่าก่อนเขย่าก่อนเขย่าก่อนเขย่า
ซึ่งในนี้จะมีผม
โอเคครับผม
มีใครบ้างครับ
ซึ่งในนี้จะมีอยู่ 3 คนก็คือ
คุณ
ผม เลสแลนแล้วก็
ตากล้อง
เดสโดเกอร์
ตากล้องนั่นเอง
ตากล้อง
อืม
ครับ เชิญหลับตาแล้วจับนะครับ
อย่าจิตวิญญาณมากอย่าจิตวิญญาณมาก
เดี๋ยวผู้ชมก็จะหาว่าโกง
เชิญครับ
ว่าแม่งหมั่นไส้ใครแล้วจับแม่งใช้ผ้าปิดตาเอา ขอห้าภาวนาอย่าเป็นกู
ได้ใครเอ่ย ได้ใครเอ่ย
อย่าเป็นกู
อ้าวไม่เห็นเขียนเลยอ่ะ
DS
ตากล้อง
You are my ผู้ช่วยเชฟ
ซูเชฟซูเชฟซูเชฟ
จับมือโอเค และเมนูวันนี้ที่ผมเตรียมมาคือ ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ
ไอ้เหี้ย
น่าให้มันเข้า EP แรกไหมเนี่ย
ไปครับเข้าครัว
เข้าครัวกัน
สวัสดีครับสวัสดีทำไมวะสวัสดีแล้วเนาะ วันนี้เราก็อย่างที่บอกทำผัดมาม่าอย่างแรกเลยเตรียมวัตถุดิบ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงผมเคลียร์ก่อนผัดอะไรนะ
ผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อืมอืม
และสิ่งที่ต้องใช้นะครับหนึ่งเลยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป พริก
อืม
กระเทียม
อืม
ไม่เป็นหัวเลย
แล้วอะไรต่อวะ หมู
น้ำตาลซีอิ๊ว
แล้วก็เครื่องปรุงนะครับแล้วแต่ว่าจะใช้อะไร
อ๋อ
ครับ
ดนสดดนสด
ตอนแรก
ไอ้สัส
ครับผู้ช่วยครับเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปต้มก่อน หัวไหนใช้ได้ครับ
เอามาฮะ
ต้มลวกให้แบบว่ามันจะได้ไม่ต้อง นั่นแหละนะ
เอามึงหันมาหากูหากล้อง
ให้มันนิ่มๆ ให้มันแบบให้เป็นเส้นใช่ไหมครับ
ให้เป็น
แต่ว่าอย่า
อ๋อ
เส้น
ต้มให้มันสุกไปถ้าสุกไปแล้ว
โอเค
ผัดแล้วมันจะไม่อร่อย
ไม่ อร่อย
มันจะนุ่มไป
ไม่เข้าเส้นไม่เข้าเส้น
มันจะนุ่มไป
พอนุ่มปุ๊บอ่ะคือคิดวิทยาศาสตร์เส้นอ่ะมันจะรับรสชาติได้ถ้าเมื่อเส้นมันถึงความพอดีของมัน
ใช่
ถ้าแม่งนุ่มไปปุ๊บอ่ะมันจะเหมือนกับความอิ่มตัวเว้ยคือแม่งไม่พร้อมที่จะรับสารเหี้ยอะไรเข้าไปแล้ว
อืม เขาเปิดไฟแล้วครับเปิดไฟแล้วครับ
ไอสัตว์ ไอสัตว์ไม่ติดไม่ได้เปิดถังแก๊ส
ยังไม่เปิดแก๊สเลย
โธ่อีเหี้ย
กูก็ถึงว่าสิมึงเปิดกันทำไมเดี๋ยวหัวจ่ายพังกันชิบหายอีก
อ้าว
กูซื้อใหม่เลยนะเว้ย
โอ้ยน้ำเปล่าน้ำเปล่า
หายน้ำเปล่าหรือจะเอาน้ำซุปครับ
พ่อ จะเอาอะไรทำน้ำซุปตะกอเหรอ
มันนอ
หนังคุยแล้วมึงเนี่ย
เอาอย่างแรกครับใส่
เฟล มึงมาถือกล้องแทนกูดีกว่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปใส่ไปเลยครับ คอยดูนะครับจริงๆอ่ะอาหารทุกอย่างอ่ะมันทำยากง่ายพอๆกันแหละ แต่ของทอดเนี่ยพวกดีฟไฟเนี่ย ไอ้พวกหมูไก่พวกนี้เราต้องคุมให้ดีนะ อันแรกอ่ะเราต้องเขาเรียกอะไรใช้ไฟอ่อนก่อนไม่งั้นมันจะไหม้
ขอนะครับ
เอาไปเลย
นี่ขอใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอพักจากเชฟแป๊บหนึ่งดูแม่งครับพี่ดูแม่งแดกเศษแดกเศษ
ผู้ช่วยครับ
กินด้วย
คุณมานี่หน่อย
เชี่ยหยิบไปซะเยอะ
ในนี้มีใครกินเผ็ดไม่ได้ไหมครับ
ง้างอ่ะ
กูเองอ่ะ
อ๋อไม่เป็นไร
กูอยากแพ้ของเผ็ด
คุณผู้ช่วยครับ
เชี่ยแล้วกูจะพูดทำไมวะเดี๋ยวคนอื่นแม่งก็หาของเผ็ดมาให้กู
ไม่มีพวกเรารักกันไม่แกล้งกัน
นี่เว้ย
ไม่ใช่หมายถึงไอ้คนที่แม่งดูคลิป
เดี๋ยวครับ
อย่างแรกครับ
นี่ไม่
ผู้ช่วยเชฟครับ
พวกเราอะรักนายมากเราจะกันเรื่องของเผ็ดไว้
มานี่หน่อย
ขอกระเทียม
เราจะทำให้นายกินเองไม่ต้องทำอะไรคนอื่นหรอกสุกรโลกันอย่างเงี้ยนายจะรู้เลยว่าความเผ็ดเป็นยังไง
นายทำง่ายๆดีกว่าอันนี้ เฮ้ยกูทำ เอ็ดในอย่างนี้นะ
เด็ด
ผมมีเคล็ดลับนะครับ
กูเจอของ
ไอสัตว์อย่าบัง
ไอ้
เผ็ดทีนี้กูเป็นลมเลยนะ
พริกเนี่ย ถ้าแกะอย่างเงี้ยอาจจะ ก็มีรสชาติแหละแต่มันจะไม่ค่อยหอม
ใช่
แต่บางคนเนี่ยก็ใช้ไปทางการนี้เลย
เพราะมันจะหอม
แต่ผมอาจจะเป็นอย่างนี้ครับ
ความหอมแม่งอยู่ตรงก้าน
เพราะจริงๆอ่ะไอความหอมที่สุดอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ก้าน
อันเนี้ยป้าผมสอนมา
โคนก้าน
ใช่
ครับทำไป แต่ว่าไม่ต้องเหลือทุกอันหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมัน นั่นแหละ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
แม่งเห็นยี่ห้อของเครื่องปรุงหมดเลย
ไม่เป็นไรครับเซ็นเซอร์
มึงอยากรู้ไหมว่า
<laughs> มึงอะพูดไม่มึงดูไม่อะไรไงใคร
มึงอยากรู้ไหมว่า ถ้าจะทำให้มันหอมพริกคือทำไง
ทำไมครับ
เอาก้านของพริกอะใส่ลงไปรวมเลยแล้วตอนที่เนี่ยค่อยเอาออก
ใช่
มันจะหอมมากๆอะแบบหอมน่ากินแบบสุดๆอะ
เซนเซอร์ใช่ไหม
แล้วกูก็โดนเกทับอ่ะกระเทียม แล้วก็อย่างนี้ไปเลย
ใครชอบกระเทียมนี่ใส่เยอะได้เลยใช่ไหม
ครับจริงๆก็ไม่อยากบอกอัตราส่วนเพราะว่า บางคนอ่ะ ไม่เข้าใจ
มาม่าหนึ่งไม่ลงอ่ะ
อะไรเส้นอะไรนะ
มาม่าเส้นบะหมี่
เส้นบะหมี่
บะหมี่บะหมี่
สำเร็จรูป
บะหมี่บะหมี่
ไม่ลงก็กดเด็
มีรวมกันไม่ดีให้มีผิดพล
นี่ แกะเปลือกออก
รวมเงินวันนี้ครับพี่
าด
แล้วก็นี่
จากกูจะเป็นผู้กำกับแล้วกูต้องเป็นตากล้องอีกใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิ แล้วทำไมผู้ช่วยเชฟกูมีสองคนวะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ กูมากดให้มึงเนี่ย
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวนะ
ถ้าคิดว่าพอหมดแล้วแต่จริงๆอ่ะวันนี้เราทำกินกัน4
นะฮะ
คนเพราะว่า
ใช่
เนี่ยอาหารกลางวันเรา
คนละก้อนใช่ไหมเนี่ย
คนละก้อน
กูจำเป็นต้องช่วยหรอไหมเนี่ย
แล้วแต่ครับถ้ามีน้ำใจหน่อยก็ช่วยก็ได้
เอากระชอนมาเลยก็ได้เตรียมไว้
เออ นั่นสิอยู่ไหนอ่ะ
พอแล้วล่ะพอแล้ว
นี่ไงมึงเห็นไหมน่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาเล็กๆไป
พริกกระเทียมนะครับ
หรือจะเอากระชอนอันใหญ่ก็ได้แบบเทเอาอะ
พริกกระเทียม
ด้านล่าง
ใช่ เอาอันใหญ่ดีวะ
โอเค
โอ้
เทเอานะ
พริกกระเทียมนะครับนี่กระเทียม
มึงบังคับกันอย่างนี้เลยเหรอ ไอ้ห่า
นี่พริกอย่างนี้ไปเลย
ปึ๊ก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 
แป๊บ เอาใหม่เอาใหม่
ปกติเนี่ยผมจะตำไปด้วยนะครับแต่ว่า พริกอะถ้าโดนไฟนานๆอะมันจะเผ็ดมากแล้วทีนี้มีคนกินเผ็ดไม่ได้
มาม่านี่มันไอ้นี่มันเยอะแล้วนะเว้ย
ทุบอย่างนี้ไปเลยเหรอ
มันนานแล้วแต่ว่าทำไมมันไม่นี่สักทีอะ
อ้าวร่วงไม่เป็นไร
มัน
แล้วก็ทุบให้มันแตกไป
ทุบแตกเลยใช่ป่ะ
ทุบแตกใช่
นี่ทำงี้ไม่เอา
หั่นเปิดให้มันมีความให้รสชาติมันออกมาใช่ไหมถามก่อน
ใช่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 อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหั่นทีหลัง
โอ้ยกูร้อน
ปิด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 เลยปิดเลย
ปิดเลยอ่ะ
ปิดเลยเดี๋ยวมันสุกไป
อืม
เออกูลืม
แล้วก็นี่กระเทียมเหมือนกัน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
กูรู้
บี้ให้แตก
เดี๋ยว ไอเนี่ยมันเหมาะสำหรับการเอาหม้อเทใส่อย่าควักลงไปเพราะอีนี่มันเป็นแง่ง
บี้ให้แตก เอา
ก็กูรู้ไง
เฮ้ยเฮ้ยกล้องมองเห็นกูไหม
เอาใส่อะไร เห็นสิ
โอเค
เห็นแต่แขน
ไม่เป็นไร
ตัวมึงสูงไป
บำรุงสุขภาพดีครับ บำรุงความสูง อย่าบำรุงออกข้างเลยอ้วน
นี่เอ้ยมีเทปไหม
อืม
ทำไม
จะได้เป็น standee cam ไงอ่ะ เพราะตอนนี้กูลำบากกับการถือมากๆต้องมี standee cam ช่วยแล้ว
แล้วก็
ถือไปเถอะ
พวก
คราวหลังก็
ร้อนมาก
นี้ก็
standee cam นะเว้ยกูขอร้อง
เอา เดี๋ยว กูจะมอบหมายงานในนี้ให้ใครดีวะ
จริงๆอ่ะ
ให้อิดว่าคงใช่เรื่อง
ไอเมนู
กูเหรอ
เนี่ยง่ายมากเลยไม่ต้องมีผู้ช่วยก็ได้
ไม่ใช่หมายถึงกูเนี่ยแหละ คือมึงจะกองอย่างเงี้ยใช่ แต่ว่ามึงจะกองน้ำอะใส่เหี้ยอะไร
ใส่
ซิงค์เอาของออกจากซิงค์
อะไรก็ได้
เนี่ยนะ
หรือว่าใส่ไปตรงถังน่ะเพราะมันเป็นน้ำเย็นไงไม่งั้นเดี๋ยวซิงค์เสีย
อืม
สวัสดีครับผม
ก็สวัสดีเหมือนกันนะครับ ครับผมสวัสดีเช่นกัน
ก็ผมนะครับผมเรสลานะครับผม
ฟินิกซ์นะครับผม
ใครครับ
DS นะผม
โอเคครับผมก็เรากำลังอยู่กับรายการคูเข้าครัวนะครับผมหนึ่งในโปรเจกต์ของเรานะฮะ เนื่องจากว่าไอ วิดีโอ ช่วงที่กำลังทำกระเทียมกับพริกนะครับผมมันมีปัญหาที่ แบบว่าเสียงมันเบามากแล้วมันก็แบบว่า ปรับยังไงก็ปรับดังไม่ได้แล้วอะก็เลยต้องใช้วิธีการลบเสียงออกแล้วก็มาพากย์ใหม่นะครับผม ถามว่าทำไมมึงไม่ทำซับจะอ่านซับอย่างเดียวเลยเหรอก็คงจะไม่ได้หรอกนะครับท่านผู้ชม ก็เลยต้องมาเป็นพวกเรามาพากย์กันนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็กี่โมงแล้ววะ
ประมาณ6 โมงประมาณ6 โมงเช้าอ่ะ
6 โมงเช้า
เอาเช้าเอาง่ายๆ
แหกตาแต่เช้าขึ้นมาพากย์กันเนี่ยนะครับผม
มึงบอกเลยสัตว์เรานอนกันกี่ทุ่ม
โอ้
<laughs> นอนตี 1ตี 2ไอ้เหี้ย
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยประมาณ5 ชั่วโมงเนี่ย4 ถึง 5 ชั่วโมง
เอ้ยมันทำเหี้ยแล้วน่ะ
ดูนะผมตอนนี้ผมเชฟกำลังตำพริกนะผมเนื่องจาก คือรสชาติมันแบบ ยังไม่ค่อยถึงใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยเลยต้องตำนะครับผม
ให้มันจัดจ้าน
คือจริงๆแล้วตอนแรกอ่ะมันบอกว่าไม่ต้องตำหรอก สุดท้าย มันก็ทำอะไรเอาครกมาเอาสากมาตำ
มุสานี่หว่า
น่ะตอนนี้
โคตรโคตรมุสาไอ้เหี้ย
ไม่มีสัจจะไม่มีสัจจะเว้ย
ไม่มีสัจจะในชายผู้นี้
<laughs>
ในชายแอตลาสผู้นี้ โอเคต่อไปเขาทำอะไร
ทุยมึงจะแถเพื่อนตัวเองทำไมล่ะ
มาม่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเส้นอะไรนะเส้นอะไรนะ
อ๋อเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับเมื่อกีู้ถือว่าเซ็นเซอร์แล้วกัน
บะหมี่กึ่งสำเร็จร ป โถ โถโถ
ไม่ทันแล้วจ้ะ
งั้น ถ้ารายการเรามีคน follow อยู่ช่วยกรุณาอย่าบอกต่อด้วยนะครับว่าผมพูดอะไรลงไป โอเคเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
โอเคครับผมกำลังจะเทแล้วนะครับผม
เทแล้วเอาเท
มันเป็นวินาทีที่ไงมาเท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 
เข้าไปลงเอาเทลงไปเยอะๆ
มันมืดนะครับผมต้องอยาก
เหมือนเหี้ย
เชฟก็ตัวดำเสือกใส่เสื้อดำ
เฮ้ยเขาไม่ได้ดำขนาดนั้นแค่ผิวสีช็อกโกแลต
โอ้โห ช็อกโกแลตคงจะเป็น dark chocolate เนาะ <laughs> ว่า dark chocolate อะไรอย่างเงี้ยโอเค
โอเคตัดภาพมา
ตอนนี้นะผมก็จะใกล้จะถึงขั้นตอนลงกระทะหรือยังก็ยังไม่รู้ครับผม
มองไม่ออก
ตอนนี้ผมซึ่งเป็นคนถ่ายครั้งนี้ที่แบบว่าทำให้กล้องไม่ชัดก็ขออภัยนะ ชี้มั่ว ชี้ไปเรื่อยแล้วตอนนี้
เหมือนเล่นเกม First Person อยู่เลยนะครับเนี่ย
มันคือจิตวิญญาณมันคือจิตวิญญาณโอ้มันเล่นเกมพวกแบบว่า FPS อะไรเงี้ย
เห็นมือโผล่มาอันนึง
โอ้โห
โอเคนี่คือเนื้อหมูกับเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
เนื้อหมู คุณจะงงไหมถ้าคุณอันนี้เป็นคำถามที่ ดีเจภูมิเคยถามกับ พี่จอร์จเบียร์โซบอกว่าคุณจะงงไหมถ้ามีคนมาสั่งมกผมเอา กระเทียมไม่ไหม้กับเบอร์เกอร์เนื้อหมู คุณจะคิดว่าเขาจะเอาเบอร์เกอร์เนื้อหรือเบอร์เกอร์หมู
เขาจะกระเทียมไม่ไหม้
หรือไม่ไหม้
อืม
<laughs> อันนึงไม่ไหม้คือ no burn กับ
อืม
ไม่ไหม้อันนึงก็คือ burn
super burn เลยอะ
คือ super burn แล้วนะครับผม ซึ่งพี่จอก็ได้ตอบไว้ว่า กระเทียมนะคือถ้าใครมันจะชอบกระเทียมไม่ไหม้จริงๆอ่ะเขาจะบอก ใครไม่ชอบ คือใครชอบปกติเขาจะไม่บอกหรอก ก็นอกเรื่องมาอย่างนี้ได้ไงวะ
ช่างมันนะครับแต่เรา
นี้ครับผม
ก็มึงบอกว่าเนื้อหมูไอ้สัตว์
เข้าเลย
เนี่ย
โอ้ยเหี้ย
หั่นเข้าไปหั่นเข้าไป
โอเคตอนนี้นะกำลังหั่นเนื้อหมูซึ่งเหนียวเหนียวเหนียวชิบหายนะครับผม
แม่งไม่ได้หมักนี่หว่า
แล้วมันไม่และไอเชฟไม่คิดจะหมักด้วยนะ
ไม่คิดครับมันต้องใส่สดๆ
กระทะล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
ผ่านไปครึ่งคลิปแล้วนะครับ โอเค
ครึ่งคลิปพูดจริงนะท่านผู้ชมนะ บรรยากาศตอนนั้นน่ะมันแบบโอ้
เฮฮาปาร์ตี้เหลือเกินเนาะ
โคตรเฮฮาเลยตอนนั้นนะผมนั่นผู้ช่วยเชฟนะผมเอาฮูลาฮูปออกมา
ตอนนี้โอเค เจอแล้ว
เนี่ยไอคนที่กำลังเป็นคนพูดสิ่งที่ ไม่ควรพูดอ่ะ เอาฮูลาฮูปออกมาแล้ว แต่ผมสนใจที่เนื้อหมูก่อนนะครับผม
เราจะเรียกว่าหมูก่อน ก็ยังเห็นเป็นบางครา ตบไปแล้ว
ฝากด้วยนะเฮ้ยอะไรประมาณนี้
หันไปทีปุ๊บแต่
ยัง
เอามาเล่นตรงนี
นี่ครับผมเอามาเล่นแล้วนะครับผม
้ และความชิบหายจะบังเกิดตาม
แต่บอกว่า แต่ อันนี้ยังไม่ติดนะครับผมรอบสองนะครับผมแต่
ตรง
เอ้ย
ความชิบหาย
ตู้เย็นกู ตู้เย็นกูอยู่ตั้งแต่ก่อนกูเกิดเองเนี่ย พูดเยอะผมอยู่ตั้งนานแล้วนะไอ้ตู้เย็นตัวนั้นน่ะ
ชี้หน้าเลย
ชี้ไปที่ผู้ชายคนนั้น ชี้ไปที่ผู้ชายคนนั้น
ชี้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 
ชี้เข้าไปชี้เข้าไป
ชี้นอกไหม
ถ้าผู้ชมกำลังดูอยู่ก็ ชี้ด้วยกัน
ช่วยกันชี้ด้วยเขาไม่รู้ตัวหรอกเขาไปเที่ยวแล้ว
เฮ้ยพอเขามาดูคลิปนี่ตายหายแน่
ลากลับต่างจังหวัด เขาลากลับต่างจังหวัด โอเคครับผม
โอเค
กว่าจะลงกระทะนะผมก็อยู่กับ part 3ไปเรียบร้อยแล้วนะผมในการถ่ายไอเสียง ไอตัววิดีโอที่ไม่มีเสียงนะผม กว่ามันจะเอาของลงกระทะ
วันจันทร์จะไปโรงเรียนดีไหมเนี่ย
<laughs> เอาของลงกระทะนี่มันนานเหลือเกินเพิ่งจะเปิดเตาแก๊สคิดดู ตอนนี้ในวิดีโอที่เราพากนะผมก็อยู่ในนาทีที่14นาทีนะครับผมมันเพิ่งจะเปิดเตาแก๊สคิดดู
มันเพิ่งเปิดเกาแต๊ด
ผ่านประมาณเลยครึ่งคลิปแล้วเขาเพิ่งเกิดเตาแก๊สเพราะว่าอะไร ผัดมาม่าเขาสูตรพิเศษมาผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อ่ะ
เขาสูตรพิเศษ
ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ
อะไรครับ
ในคลิปน้ำมันมันคือเหลืองผัดขาวทอด
ครับผม
ใช่
แล้วเราเอามาผัดใช่ไหม
ใช่
แต่ขาว แต่มันคือน้ำมันทอด
ครับ
อ้าวสัตว์งงแล้วทีนี้
เราอินดี้
โอเคนะครับผม
อืมไอ้เหี้ย มันเป็นพวกพันเกษตรกรอินดี้ไอ้ฮะ
<laughs>
เกษตรกรอินดี้ครับ
จอชาว
รู้ทั้งรู้ว่ามันใช้ทอด
จอนชาวไร่
รู้ทั้งรู้
จอชาวไร่จอชาวไร่
ว่ามันใช้ทอดก็ยังจะใส่ลงไป
ทุยไอ้เหี้ย
คิดไม่ออกแล้วก็ไม่อากไปซื้อใหม่
โอ้เย่เย่
ทุย <laughs> ก็ร้องกันไปเรื่อยนะครับผมตอนนี้
อืม
กระทะนะใส่น้ำมันลงไปนะครับผม
หมุนเกลี่ยให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่ว
ลงไป
ลงไป
โอ้เยสเป็ดลงไป
รีไฟรีไฟรีไฟ
เฮ้ยมันไม่ใช่ลงไปในปลายมันอยู่ข้างบนนะมันอยู่แม่ฮ่องสอนทุย
เออ
ลงไป
พูดที่มันแบบเหมือนคนง่วงๆซึ่งก็ติดง่วงมานิดนึงนะนอนประมาณ4 ชั่วโมงกว่าๆเกือบ5
เอาเฮ้อะทนหน่อย
แต่ผมสบายดีนะ ควาย
Have a good dream เมื่อวานนี้ <laughs> เป็นไงล่ะมึง
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวฝันดีบ้างปะ อุตส่าห์อวยพรให้ ตอน
ไม่เป็นไงเลยครับ
บอกว่าขอให้หลับฝันดี Have a good dream นะ
โอเคมาตอนนี้ใส่กระเทียมลงไปแล้วค่ะเราเพิ่งนอก
โง่
โอเค
เรื่องเยอะเกินไป
ใส่กระเทียมลงไปนะครับเสียงผมขอเล่าบรรยากาศตอนนั้นครับผมมัน
มึงจะพากทำไมเล่า
มากๆนะครับผม
อืม
มีกลิ่น
จำเป็นไหมวะ
อยากให้คอมพิวเตอร์หรือทีวีบ้านคุณเนี่ยมีฟังก์ชันรับกลิ่นเหลือเกินนะผม เออว่าคอมพิวเตอร์ตอนนั้นมันเป็นยังไง
คนในออฟฟิศเราเขาชอบกระเทียมไม่ไหม้
อ่า
ไม่ไหม้นี้ยังไงค่อยดูกัน
แม่งก็เจียวซะไม่ไหม้เลยสีดำเลยอะ
เออ
ตอนแดกอะ
คือเขาบอกเลยนะคือมันกะให้มันเป็นสีผิวมาเลยนะครับผม
ประชดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
<laughs> อืม
ตอนเราแอบด่าเนี่ยมันจะแอบประชดหรือเปล่าหรือเขาแสดงว่าเขาตรัสรู้ได้ว่าเราตอนภาคแล้วเราจะพูดอะไร
เออตอนภาคนะมันไม่คิดมากหรอกคนอย่างมันอ่ะ
คงไม่หรอก
จริงอ่ะ
อืมเดี๋ยวตอนนี้
แต่แน่ๆวันจันทร์กูไม่ไปโรงเรียน
<laughs> กลัวโดนกระทืบใช่ป่ะ
เออ
ช่างนะครับตอนนี้ใส่เนื้อหมูลงไปผัดกับกระเทียม
ใส่เนื้อหมูเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวตอนเนี้ยเห็นไหมว่า เตาแก๊สกำลังสะอาดอยู่นะครับผมยังไม่มีรอยอะไรอยู่ในนั้นไม่มีรอยเอ้ย สัญลักษณ์มือไม่เกี่ยวแล้ว
ผัดลงไปต่อถึงมันจะใช้ทอดก็เถอะ
<laughs>
วงเล็บก็เถอะนะ
ยัง ดูดีๆคือมันยังสะอาดใช่ไหม
อืม
ผ่านไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะคุณจะรู้ว่าสัจธรรมมันเป็นยังไง
ครับผม ว่าต่อให้มีฝีมือขนาดไหน
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
คุณก็มีสิทธิ์ทำครัวรกได้ตลอดเวลา
คือทำครัวมันต้องเลอะๆอะไรประมาณนี้เปล่า เดี๋ยวคอยดูผลลัพธ์นะครับผม
โอเคผัดเนื้อหมูลงไปต่อผัดตั้งนานแล้วเนี่ยจะเอาวิสุทธิชาติหน้าเลยหรือเปล่า
ซึ่ง <laughs> รอพ่อตัดริบบิ้นครับผม
โอเคมาถึงพระเอกของเรา
นี
บะหมี่กึ่งสำเร็จ่รูป
นะครับผม4ห่อนะครับผมออกไปซื้อนะครับผม เอาให้เล่าความจริงบ้าไอ้ตรงที่เปิดฉากอะนั่นนะจุดแรกมาแล้วครับผมความสกปรกนะครับผมเนื้อหมูที่ทอดแล้วไม่สุก
ความเลือดมา
<laughs> ที่ผัดแล้วมันไม่สุก
<laughs>
นะครับผมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือกับผมกับไอเชฟเทปเนี้ยมันก็ได้คนละ1คะแนนใช่ป่ะ
อืม
คราวนี้คือแต่ผมว่าไม่ได้เตรียมเฮอะไรเลย ไม่ได้เตรียมเฮอะไรเลยคราวนี้ทำไงครับผมก็ต้องให้เป็นฝ่ายมันนะที่ต้องได้รับไป แล้วที่เห็นเป่ายิงฉุบอย่างนั้นน่ะเตรียม
เตรียม
กันเองด้วยแท้
เตรียมออกค้อนออกกระดาษไว้แล้ว
ตกลงกันไว้เองแล้ว นะครับผมซึ่ง
เฮ้ยแล้วคนดูเขาจะไม่มาด่าเราทีหลังวะ
ก็คือว่า
โอ้ยแป๊บเดียวคอมเมนต์ด้านล่างเพียบเลยไอ้เติร์ดเซ็นเซอร์ไว้ก่อน
ตายห่า
<laughs>
ก็แล้วแต่จะคิดใช่ไหมล่ะ
น้ำมัน
มันเป็นที่เสียลือ
น้ำมัน
น้ำมันหอย
ปรุงรสหอย
อย่าเรียกน้ำมันหอยดิมันไม่มีน้ำมันสักหยดต้องเรียกว่าซอสหอยนางรมนะครับผม
หอยนางรม
ซอสหอยนะครับ
ถ้าน้ำมันหอยก็คือเอาน้ำมันมาแล้วก็ใส่ตัวหอยเข้าไปนั่นแหละน้ำมันหอย
แงะโอเคครับเถียงไม่ออก
หอยอบน้ำมัน
หรือไม่ก็เอาน้ำมันออกมาจากตัวหอยเท่านั้นเอง
จริงๆ
มันมีเลย
นั่นแหละน้ำมันหอย
<laughs> รีดน้ำมันมาจากตัวหอยว่ะ
โอเคนะฮะถ้าดูก้นกระทะดีๆมันเริ่มไปแล้วนะ
อ้าว ถูกเหรอ
นั่นนะฮะเห็นไหมฮะก้นกระทะก้นกระทะ
บอกตรงนะว่า
เออ
เลอะมากดีนะมันยอมรับผิดชอบด้วยตัวมันเองเดียวกันเดี๋ยวมันจะทำความสะอาดเอง
ผัดเข้าไปผัดลงไปผัดลงไป
แต่ว่าคือประเด็นคือว่าเราอ่ะไม่รู้ไงว่ามันเป็นอะไรอ่ะตอนนี้ผมมาหาคนอู้
แล้วระหว่างนี้นะฮะน้ากำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
นะครับผม คนอู้เนี่ยที่นั่งอยู่ข้างๆผมตอนพากย์อยู่นี่แหละ กำลังต่อ
กูเนี่ย
หอคอยอยู่นะครับผม
เฮ้ยเขาเรียกเดอะบิดเสริมทักษะ
ดูเวลากันบ้างสิ
ต่อเข้าไป
ต่อปะ
ปัก ได้แล้วชั้นหนึ่งค่ะ
อ้อย
ทุย
อีกชั้นหนึ่งนะ
โอ้นี่มึงอะไรของมึงเนี่ยฮะ เออ
ไม่มีเหตุผล
ขออภัยอย่างสูงกลับไปที่ครัวกันต่อ
อันนี้คือล้มลุกคลุกคลานนะผมนึกจากตอนที่อยู่ตรงพื้นนั่นคือคาน ลุกไม่ทันนะผม อือฮึ โอเค ไอตัวสีแดงอยู่ข้างบนของเราลงมา โอเคผมตอนนี้ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะครับผม ใช่ป่าวะ น้ำตาลแหละ ใส่เยอะขนาดนี้
ดูให้ดีๆด้วย
ซึ่งจริงแล้วมันเรียกคลิปว่ามันเสร็จแล้วก็เรียกมาชิมแล้วตอนนั้น ที่ไหนได้ ให้มาถ่ายว่าชัดปรุงรสด้วยอะไรบ้าง
ทรุย
อุตส่าห์จะรีบวิ่งไงเห็นนะกล้องสั่นขนาดนั้น
อืม
นะ ตอนนี้ ยัง โอเคตอนนี้ใส่พริกลงไป signature หลักนะครับของเมนูนี้ มีบางอย่างลืมบอกเลยว่า นะกินเผ็ดไม่ค่อยได้นะผม
หน้าใครไอ้สัส
คนเดียวข้างๆนี่ไง
น้าคือกูเนี่ยแหละ
โอเคครับผมตอนนี้คือโอ้โหหนูศักยภาพสูงยังเลยวะเนี่ยเฮ้ย หนูเดินผ่านมาแล้วผมปีนอย่างกับนักไต่เขา
<laughs>
ไปฝึกปั่นจักรมาจากไหนเนี่ยแข็งแรงเหลือเกิน ตอนนี้นะครับผม ก็กลับมาดูคนอู้งานอีกรอบนึงนะครับ
จะมาดูกูทำไม
เขาหันไปดูทีวีนะผมกับการ์ตูนเรื่องนึงผมขออภัยจากเจ้าของลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมที่ต้อง นำภาพบางส่วนของ หนึ่งใน
เรื่อง
งาน หนึ่งใน
เรื่อง
เรียกว่าเรื่อง ภายใต้การ
ควบคุมของเขาอะ
ดูแลของท่านนะครับผม เราไม่บอกกันว่าชื่อเรื่องอะไรแค่มีตัวละครที่เป็นแมวสีฟ้าๆมีปีกบินได้ <laughs> นะครับผม
พอเลยพอเลยเดี๋ยวมีจดหมายมาหา
มีเพื่อนเป็น Dragon Slayer นะครับผม
หุบปากเดี๋ยวนี้ไม่งั้นจะเตะให้ปากแตกเลยพอเลยซะแล้ว
เฮ้ ยไม่เป็นไรหรอก
ยังไง
เชี่ยฆ่าแม่งทิ้งดิ
เดี๋ยวไม่ให้ทำงานต่อเลยเนี่ย
กูเสี่ยงลิขสิทธิ์จริงเลย
จะยากอะไรเปิด description แล้วขอโทษลายนามพูดที่มีอยู่ในคลิปเราทั้งหมดไง เพราะว่าน่าจะประมาณ10ว่ะ
อืม <laughs>
โอ้โห
โอเคผัดต่อไป
เยอะชิบหายเลย
กะหล่ำปี
กะหล่ำซึ่งก็หั่นไปแบบ คือบอกตรงเลยนะไอ้ผักที่ใส่ลงไปอ่ะไม่ได้คิดอะไรขอแค่เปิดตู้เย็นมามีใช้จบ
เออ
โอเคครับผมขอไปกับเสียงตรึงนะครับผมเนื่องจากว่าผมต่อจอยไว้รอเล่นเกมหลังจากจบภาคนะครับผม
สมควรเป็นเลสไลด์จริง
น้องจอย
ถามว่าจอยแล้วว่าทำไมเชื่อมต่อได้อย่างนี้ไม่ใช่จอยสายเลย จอย Xbox 360 Wireless นะครับผม
ๆมึงจะพูดทำไมล่ะ
คือไอ้ตรงนี้มันไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่
โฆษณา
รู้
ก็ไปบอก
โอเค
พอรู้อยู่หรอก
ไอ้โบดิผมอุตส่าห์โฆษณาให้
เนี่ยจอยตัวนี้ใช้อยู่
ทำไมจะมาฟ้องผมอย่างเดียว
ทุกวันนี้ครับผมจอย Xbox 360 แบบ Wireless นะครับผม ถามว่า Wireless ดีกว่าสายยังไงไม่รู้อยากได้ Wireless ตอนนั้นน่ะ
ผัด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 
โอเค
จบใช่ไหม
ผัดผัดผัด
แค่อยากได้แล้วตอนนั้นน่ะมันสนองอยากสนองกิเลสตัวเองคือเอามาเล่นเกมเกมหนึ่งที่เป็นเกมเกี่ยวกับ
ผัดผัดผัด
กีฬา
อืม
นะครับผมเป็นค่ายที่ตอนนี้เรียกว่าดังมากๆนะครับผม
ชิมไปชิมต่อไป
อืม
เราก็จะลงทุน
วันนี้ FIFA ออนไลน์3ขอโทษกับลิขสิทธิ์ทางการีน่านะครับผม
โอ้นี่เราติดลิขสิทธิ์ตั้งหลายอย่างแล้วเนี่ยพอ
แข่งชิงแชมป์โลกนี่
อืม
เถอะพอ
ชิงแชมป์โลกวันสุดท้ายเว้ยวันนี้ นัดชิงชนะเลิศ
เออเออจริงด้วย
เพราะว่าคือมันแข่งวันที่28 29 30นะผมใครได้ดูบ้างนะครับผม เอาผมว่าคนหนึ่งดูมาตั้งแต่วันแรก
โอเคตอนนี้ในกระทะของเรารู้สึกว่าเริ่มจะเรียบร้อยแล้ว
บอกตรงนะว่าทำไมไม่ค่อยเห็นหน้าเชฟเลยเชฟมันตัวสูงไปฮะ
สูงไม่พอ
ตา กล้องเตี้ยกว่าเชฟบอกง่ายๆอ่ะ
เรียบร้อย
คือในกลุ่มเรานะมันนะตัวสูงที่สุด
เรียบร้อย
ดูฮะ ไม่ช่วยพานิดนึงยังจะเล่นเกมอยู่นะ โอ้ขนาดกูยังจับแค่จอยเลยเล่นเกมยังไม่ได้เลยเห็นไหม
เอ้ยเกมอะไรรู้ป่ะเกมอะไรรู้ป่ะเอสเอสเอสูงต่ำสูงต่ำไหม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเพื่อนเอ้ย
เอาตั้ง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 
ตั้งตั้งตั้งใครเอาใครเอาเลยใครเอาเลย
เอ้ยเอ้ย
ไม่เขย่าแล้วตอนเนี้ยเทแล้ว
เอ้ย ทอยทอยทอยเกม
เท
ถอย
เศรษฐี
เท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 
ถอย
เอ้ย
เทเทเท
เอ้ยเกมเศรษฐีเขาใช้ 2 ลูกไม่ต้องใช้สารอะไรก็โยนแล้ว
และนางก็ยังเล่นต่อไป
สองลูกไงสองลูกไง
สิ ผมว่า3แล้วมั้งนะ
ก็
ว่า3 ลูกแล้วแหละ
กลับมาดูที่คลิปของเราดีกว่าฮะกระทะไปแล้วโอเคนะครับ
กระทะเนี่ยเป็นรอยเป็นรอยนะครับผม
ช่างแม่งเหอะ
พากมา16 นาทีครับผมก็คลิปตอนนี้ในเวลาที่เราพากก็คือ24แล้วนะครับผม นี่ครับมาดู ซากที่เหลือนะครับผมว่าไอเชฟมันทำอะไรไปบ้างนี่มันก็ทำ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 ข้างในนั้นอีกซึ่งผมถ่ายไม่ได้นี่มันก็ทำผมตรงเลยมันล่อครัวบ้านผมก็ไม่เหลือแล้ว ไม่รู้ครัวว่ามันเองทำงั้นหรือเปล่า
เก็บกวาดยังเก็บกวาดยัง
ไป
มันเก็บ
ยกไป
มัน
ยกไป
ยังรู้ตัวมันเองไงว่าต้องเก็บกวาดโอเคครับผมถึงช่วงที่เราต้องชิมกันแล้วนะผม มันเป็นหน่วยกล้าตายนะตอนนั้นนะ
เมนู
สุนัขไม่รับประทานครับผม
ครับ
ขอบอกเลยไม่มีรสชาติเหี้ยเลยตอนแรกอ่ะ
ตอนแรกเนี่ยคือมันจะมีบางจุดก็คือจุดที่ใกล้ๆกับตัวพริกนะที่จะมีรสชาติเผ็ดๆนิดนึงส่วนที่เหลือ
ใช่ จืด
สุนัขไม่รับประทาน
ไม่ใช่จืดจืดมันจะจืด
กรุณาอย่าหาสาระจากคลิปนี้โดยปริยาย
คือมึงจะแดกกันเหรอ
นะกินเข้าไปก็บอกว่าจืด แล้วถามว่าไอ้เชฟอยู่ไหนก็เพราะผมบอกว่าจืดไงมันเลยวิ่งไปเอาซีอิ๊วมาใส่ครับผม แล้วกูจะบอกว่าซีอิ๊วทำไม
รอแป๊บรอแป๊บใกล้มาละใกล้มา
รอแป๊บ
มาละมาละใช่หรือเปล่า
อุ้ย ใกล้จะมาแล้วแหละ
เขาเรียกว่าซอสปรุงรส
ซอสมันก็คือซีอิ๊วไงแต่ไม่ได้บอกตาไม่ได้บอกตา
ซอสรสตา ปลาเมาเทนตืด
มันมาแล้ว
โอเคมาละ
มาแล้ว ดูมันเจนะผม
ดอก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 
หนึ่งต่อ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 แด่ทนได้ครับผม
ดอกดอกดอก
ไอ้ตรงเนี้ยมันยังไม่เท่าไหร่มันยังพีคไม่พอไอ้ที่มันจะพีคจริงๆอ่ะคือตอนที่มันมาทำความสะอาด ท่านผู้ชมลองจับตาดูนะผมว่ามันจะเอาอะไรมาทำความสะอาดไปตรงซีอิ๊วตรงนี้นะครับผม
เราก็กินกันไปอย่างมีความผาสุกเลยทีเดียวครับ
ดู
มา
มันมาแล้วหรือยัง
ยัง
อ๋อดิมันมาแล้วมันคิดว่าโอเคแล้วนี่มึงเห็นไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
เลยเดินกลับไปเอาแล้วผม
เอา
มายังมายัง
เล่นกล้องเล่นกล้องนิดนึงเล่นกล้องนิดนึง
ชิมกินเข้าไปกรุบกรุบ
บอกอย่างนึงว่า
มามา
ไอ้บักเก็ตกับไอ้เทปเนี้ยเราถ่ายวันเดียวกัน
เออมันเอาเหี้ยอ่ะ
ผ้าคีริ้วในห้องน้ำในครัวไงครับผม
เชี่ย
แขกผู้กิตติมศักดิ์มาแล้วครับ
ผ้าคีริ้วห้องน้ำกับพ่อของผู้ภาคซีเสียงดังที่สุดก็ไกลใหม่ที่สุดแล้วผมมา
ครับ
พ่อเลสเตอร์แลนด์นั่นแหละว่าง่ายๆ
มาแล้ว แต่ไม่ใช่ปัญหาฮะกินกันต่อไปอย่างผาสุก
พอยังไงก็ไปข้างบน
ให้พ่อมึงชื่อแล้ว
เฮ้ย อย่าไปรู้กันทำไมอ่ะ
กลับมากินกันต่อสามคนแงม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 
แล้วถ้าพ่อรู้ว่าใส่คำว่าพ่อลงไปในคลิปนี่เป็นไงวะเนี่ย
โอ้ยพีคอยู่ไหน
พ่อกูซับตัวกูเองด้วยโอเคครับผมตอนนี้ผมก็
พีคอยู่ไหน
จบกันไปแล้วผมกับการพากย์ในครั้งนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขการกินนะครับผม